สวัสดีชาวราศีกรกฎทุกท่านนะครับผมก็ขอทำนายดวงชะตาความรักของชาวราศีกรกฎตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สิบห้าธันวาคมนะครับว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมและนี่ก็เป็นการทำนายดวงความรักทั่วๆไปนะครับไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงสำหรับคุณก็ได้นะครับ และสำหรับใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันนะครับผม ก็เริ่มดวงความรักของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมดีกว่านะครับว่าจะเป็นเช่นไรกันบ้างนะครับมาเริ่มที่ไพ่ใบแรกกันก่อนเลยนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Queen of Pentacles นะครับหรือว่าราชินีถือเหรียญจะเห็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเห็นไหมครับเขานั่งอยู่ตรงนี้ตรงเก้าอี้ไม้แล้วเหมือนกับวางทุกสิ่งทุกอย่างไว้รอบๆตัวซึ่งมันเป็นสิ่งที่มีค่ามากๆเลยเพราะฉะนั้นทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยว่าตอนนี้ชะตาของคุณเนี่ยเรื่องความรักความรู้สึกเนี่ยเหมือนคุณกลับมาเป็นตัวเองมากขึ้นแล้วเหมือนคุณเริ่มเจอสิ่งดีๆมากมายเข้ามารอบตัวคุณแล้วเพราะฉะนั้นขอทำนายเลยว่าพลังบวกนะครับกำลังจะเข้ามาพลังบวกสิ่งดีๆนะครับความมั่นคงความรู้สึกดีๆคุณค่าทางตัวเองคุณค่ารอบตัวเราเนี่ยกำลังจะเข้ามาแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยจากไพ่เขาตรงนี้ความรักสำหรับคนโสดหรือคนที่มีคู่เนี่ยหมายความว่าคนรักของคุณหรือความรักของคุณเนี่ยเริ่มจะกลับมาอยู่รอบตัวเราเริ่มเห็นสิ่งดีที่เราทำนะครับเริ่มเห็นคุณค่าในตัวเราเองแล้วเริ่มเห็นคุณค่าในชาวกรกฎแล้ว ใครโสดอยู่ก็เริ่มอาจจะเหมือนกับพบเจอความรักที่มีความสุขพบเจอความรักที่คนที่จะเข้ามาสนใจเรามากขึ้นเพราะเราอาจจะโดดเด่นเรื่องของความรักสึกที่ การงานการเงินหรือผู้หญิงที่มีเสน่ห์ผู้หญิงที่มีทรัพย์สินผู้หญิงที่มีความมั่นคงมั่งคั่งจริงจังจริงใจนั่นเอง โดดเด่นเรื่องของหัวใจด้วยนะครับเพราะเป็นเก้าอี้ไม้กับไม้กวาดเนาะจะโดดเด่นเรื่องของความรู้สึกเรื่องหัวใจก็เช่นกันเพราะฉะนั้นคุณอาจจะไม่โดดเด่นแค่เรื่องเงินเรื่องทองแต่จะเป็นโดดเด่นเรื่องความรักความรู้สึกหัวใจที่มีค่าด้วยตัวคุณเองเช่นกันเพราะฉะนั้นมีความเพียบพร้อมหลายๆด้านเลยในส่วนของชาวราศีกรกฎนะครับไพ่ใบนี้ก็เลยบ่งบอกว่าคนรักของคุณเริ่มมองเห็นคุณเริ่มเห็นคุณค่าไม่ว่าจะมีปัญหากันไปหรือเลิกรากันไปหรือคุณโสดอยู่นะครับในทุกความสัมพันธ์เลยนะเขาจะเริ่มมองเห็นคุณแล้วผมขอตอบว่าเริ่มมองเห็นนะเพราะทำไมถึงเริ่มมองเห็น เพราะสำหรับไพ่ The Hermit ครับ The Hermit นี่คือเหมือนกับคนที่ยืนตรงนี้นั่งอยู่ตรงนี้นานแล้วจากคนที่สูญเสียทุกอย่างจากคนที่เหมือนกับมีเงินมีทองเนี่ยให้เขาหมดทุกอย่างเลยเพราะชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยคุณเป็นคนที่มีเงินมีทองหรือมีความรักหรือมีใจหัวใจดวงเดียวเนี่ยคุณไม่เคยหลงเหลือใจเลยคุณไม่เคยเผื่อใจเจ็บเลยคุณมีใจร้อยหนึ่งคุณก็ให้ใจเขาไปเต็มใจเต็มดวงอะนะครับมีเงินร้อยหนึ่งคุณก็ให้เขาหมดจนเองยอมอดจนเองยอมลำบากจนกลายเป็นเหมือนกับไพ่ The Hermit เห็นไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือการทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎท่านว่าดวงของคุณเนี่ยคนรักของคุณเนี่ยเขาเหมือนกับเขาแอบมองแอบส่งหรืออาจมองเห็นคุณอยู่ไกลๆนะเห็นไหมครับนกฮูกคอยมาแอบมองแอบดูแอบอะไรอย่างเงี้ยเราอ่ะอาจจะใช้สิ่งอื่นอาจจะใช้การสื่อสารอื่นอาจจะใช้ account อื่นมาแอบมองแอบดูเราเพราะเหมือนกับเขาทิ้งเราไปด้วยความรู้สึกที่เหมือนกับคุณเอาเงินเอาทองเอาหัวใจที่มีค่าเอาสิ่งดีๆให้ที่มีค่าของคุณเนี่ยไปให้กับคนที่คุณรักอ่ะเพราะจะ The Hermit หมายความว่าการที่เขาเฝ้าดูคุณแล้วเขาเห็นว่าเฮ้ยคุณคือคนที่รักเขามากขนาดนี้เลยเหรอคุณเป็นคนที่ดีกับเขาขนาดนี้เลยเหรอเขาเหมือนกับคนที่เพิ่งรู้ตัวแหละ เพราะฉะนั้น The Hermit ขอทำนายสำหรับคนที่เลิกรากับใครไปก็ตามไม่เกินหนึ่งปี เขาจะกลับมาเห็นคุณค่าเขาจะกลับมาคืนดีเขาจะกลับมาเพราะว่าสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้ครับแต่ถ้าเกิดใครเลิกลาไปเกินหนึ่งปีเนี่ยผมขอตอบว่าคุณจะเริ่มมั่นใจมั่นอกมากขึ้นคุณจะเริ่มมีความมั่งคั่งมั่นคงนะครับในเรื่องของความรักสิ่งดีที่กำลังจะเข้ามาคือ The Hermit อาจจะเป็นปีแห่งการผ่านพ้นความเจ็บปวดอาจจะเป็นปีแห่งการผ่านความเจ็บปวดผ่านการสูญเสียผ่านสิ่งที่ไม่ดีไปนะครับสิ่งดีๆจะเข้ามามันหมายถึงการหลุดพ้นเพราะฉะนั้น The Hermit ทำนายดวงชะตาคนที่เลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีหรือคนโสดว่าคุณจะมีการเปิดดวงใหม่คุณจะมีการหลุดพ้นจากสิ่งเก่าๆคุณจะหลุดพ้นจากความรู้สึกที่รอคอยมานานแสนนานนะครับที่อยู่คนเดียวมานานแสนนานนั่นเองเพราะคุณเริ่มกลับมามั่นคงกลับมามั่นใจมากขึ้นกลับมามีเสน่ห์กลับมามีคุณค่ามากขึ้นเพราะฉะนั้นทำนายเลยครับ Two of Cup ทำนายสำหรับคนที่เลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีก่อนนะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่า Two of Cup ขอทำนายว่าคุณจะได้กลับมาเข้าใจกันจะได้กลับมาติดต่อจะได้กลับมาคุยกันนะครับเพราะสิ่งดีๆที่คุณทำเอาไว้เพราะการที่คุณเคยทุ่มเทเนี่ยแหละเขาถึงกลับมาหาคุณและกลับมาแบบไหนสองถ้วยครับขอทำนายว่าลึกๆแล้วเนี่ยคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเขายังคงรู้สึกถึงจิตใจคุณอยู่นะเขาอาจจะรู้สึกถึงความรู้สึกที่คุณเคยยิ้มเคยหัวเราะเคยบอกว่ารักกันเคยนั่งกินข้าวนั่งดื่มด้วยกันเห็นไหมครับเคยทิ้งทุกอย่างไปแล้วมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเพราะฉะนั้นสองถ้วยหมายความว่าความรักความรู้สึกที่คุณเคยอยู่ด้วยกันหรืออาจจะเคยมีการกินข้าวผ่านสถานที่เดิมๆเคยไปท่องเที่ยวเคยไปทำอะไรร่วมกันเคยออกเดทกันสิ่งเหล่านั้นเนี่ยมันเป็นภาพความทรงจำเป็นภาพดีๆที่ยังไม่เคยจางหายไปเพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่าคนรักที่เขากลับมาหาคุณเนี่ย เพราะความคิดครับเพราะความคิดถึงที่คุณทิ้งเอาไว้เพราะความรักที่คุณทิ้งเอาไว้นั่นแหละเวลาเขาไปสถานที่ต่างๆเวลาเขาผ่านสถานร้านข้าวเวลาเขาผ่านไปสถานที่ที่เราเคยไปด้วยกันหรือมานั่งทบทวนดูเนี่ยเขาจะรู้ว่าเนี่ยคุณยังอยู่ตรงเนี้ยคุณยังไปเคยเป็นคนที่เคยนั่งกินข้าวเคยบอกว่ารักกันอยู่เขาจะนั่งนั่งนึกถึงคำว่ารักของเราอยู่นั่นเองก็เลยกลับมาเห็นไหมครับสำหรับคนที่เลิกกันไปไม่เกินหนึ่งปีแต่สำหรับคนโสดเดี๋ยวเลิกราคนรักไปเกินหนึ่งปีผมขอตอบแล้วคุณจะหลุดพ้นไปเจอไพ่ขึ้นมาว่าสองถ้วยหมายความว่าจะเริ่มเจอคนที่เข้ามาติดต่อเข้ามาเริ่มกินข้าวเข้ามาเริ่มชวนเราไปออกเดทเข้าหาเราเข้ามาจีบเราเข้ามาเหมือนกับสนใจเราอะไรเงี้ยนะครับเพราะสิ่งอะไรเพราะไพ่ขึ้นมาคือการแต่งตัวของคุณเห็นไหมครับการแต่งตัวการวางตัวการสิ่งที่คุณเคยผ่านความเจ็บปวดมานั่นแหละมันทำให้คุณเติบโตขึ้นและเจอความรักที่ดีกว่า เพราะฉะนั้นขอทำนายแต่คนโสดหรือคนที่เลิกราใครไปเกินหนึ่งปีคุณจะพบเจอความรักที่หลุดพ้นหรือก็เจอความรักที่ดีกว่านะครับตั้งแต่ธันวาคมเป็นต้นไปเลยตั้งแต่นี้เป็นต้นไปตั้งแต่ตอนนี้เลยนั่นเองนะครับจะหลุดพ้นได้แหละนะครับไพ่ใบต่อมานะครับขึ้นมาว่า Nine of Cup หรือไพ่เก้าถ้วยทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าเหมือนกับคุณเนี่ยถามว่ายังรักอยู่ไหมอ่ะคุณยังคงรักเขาอยู่แล้วเวลาคุณรักใครคุณก็รักหมดหัวใจอ่ะแต่เหมือนกับมันเจ็บที่เราต้องมาตั้งต่อสู้กันเหมือนกับแมวกับปูเห็นไหมครับ ต้องมานั่งต่อสู้ต้องมานั่งทำอะไรที่เหมือนกับเรารักกันน่ะแต่เหมือนกับอยู่ด้วยกันไม่ได้เพราะฉะนั้นไพ่ Nine of Cup ไปนี่ผมก็ถามว่าคุณรักเขาไหมอยากจะเป็นบ้านกับเขาไหมอยากจะสร้างครอบครัวกับเขาไหมใครหลายคนอาจจะแต่งงานมีลูกมีครอบครัวหรือคิดจะสร้างครอบครัวด้วยกันด้วยซ้ำไปผมขอตอบเรื่องร้อยเปอร์เซ็นต์เลยที่เป็นแบบนี้นะครับแต่เหมือนกับรักกันแต่เหมือนกับยิ่งฝืนก็ยิ่งเหนื่อยยิ่งยื้อก็เหมือนกับจะยิ่งเหนื่อยอะรักไม่ได้ช่วยอะไรเลยอะเพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยหมายความว่าเราสองคนเหมือนกับคนที่เหมือนกับมันอยู่ด้วยกันไม่ได้รักกันแต่อยู่ด้วยกันไม่ได้ นะครับอาจจะผ่านความทะเลาะกันอาจจะผ่านปัญหากันทั้งๆที่มีสิ่งดีตั้งมากมายอ่ะแต่เหมือนกับไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยเราไม่ยอมเปลี่ยนเขาก็ไม่ยอมเปลี่ยนอ่ะประมาณนั้นเพราะฉะนั้นไพ่เก้าถ้วยหมายความว่าสิ่งดีที่ทำเอาไว้เนี่ยเราอยากจะให้มันอยู่ตรงนั้นเนี่ย เราไม่อยากจะกลับไปทะเลาะกันอีกเราไม่อยากจะกลับไปเกลียดกันหรือกลับไปทำร้ายกันหรือกลับไปทำลายความรักที่เคยดีต่อกันนั่นเองนี่คือความรู้สึกของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยนะที่เลือกจะเดินจากไปที่เลือกจะกลับมาอยู่กับตัวเองที่เลือกจะกลับมาเห็นคุณค่าตัวเองถามว่ายังรักอยู่ไหมยังรักอยู่แล้วแต่ตอนนี้เหมือนกับมันถึงเวลาที่ต้องกลับมารักตัวเองแล้วหลายๆคนเป็นแบบนี้นะครับ เพราะมันเจ็บเกินที่ต้องมานั่งทะเลาะกันหรือว่ามันเจ็บเกินที่ต้องมานั่งถูกทำร้ายอีกเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาทำนายว่า The Temperance นะครับขอทำนายว่าตอนนี้คุณมีทางสองทางให้เลือกสำหรับคนที่เลิกรากันไปนะใครที่เลิกรากันไปไม่เกินหนึ่งปีขอตอบว่าไพ่ Temperance ครับจะมีการกลับมาแต่ความสัมพันธ์มันยังอาจจะเหมือนกับต้องเริ่มกลับมาปรับความเข้าใจกันต้องเริ่มมาปรับสมดุลนะครับต้องเริ่มมาคุยกันใหม่ นะครับจะได้ไม่ต้องมานั่งทะเลาะกันอีกหรือว่าต้องมาบอกลาบอกเลิกหรือความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนอีกเพราะฉะนั้นไพ่ Temperance กับไพ่เก้าถ้วยใบนี้บอกว่าถ้าเกิดใครอยู่ในความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ยนะครับแล้วเขาทิ้งเราไปแล้วเขาไม่แคร์เราเลยเนี่ยถ้าเกินหนึ่งปีแล้วอยู่ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนมาเกินหนึ่งปีแล้วเนี่ยเราออกมาเถอะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าถูกบอกเลิกหรือว่าเลิกกับใครไปนะครับเกินหนึ่งปีเช่นกันก็ออกมาเถอะเพราะเขากลับมาเขาก็อาจจะเป็นกับคนคนหนึ่งที่ไม่เคยชัดเจนอาจจะทิ้งเราไปวันไหนก็แล้วแต่เขาอาจจะเดินจากเราไปหรืออยู่ด้วยกันไม่ได้อีก เดี๋ยวก็เจ็บเดี๋ยวก็เสียใจก็ร้องไห้อีกเพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้บอกว่า ถ้าเลิกลาใครไม่เกินหนึ่งปีขอตอบว่านี่อาจจะเป็นการปรับสมดุลกันได้สำหรับคนรักเก่าที่กลับมาคนรักมีปัญหาเลิกลากันไป คนรักที่ห่างกันไปหรือคนรักที่เดินจากกันไปที่เขาไปแคร์คนอื่นหรือนอกใจหรือคิดถึงคนอื่นมากกว่าคุณอาจจะพบเจอความรักครั้งหนึ่งที่ผู้ชายคนหนึ่งหรือผู้หญิงคนหนึ่งคนรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านเนี่ยเป็นคนที่เหมือนกับเวลาเรารักเขาเวลาทุ่มเทกับเขาเนี่ยเขาเหมือนกับคนที่ไม่รักเราไม่สนใจเราแต่พอเราไม่แคร์เขาไม่สนใจเขาเริ่มนิ่งเฉยเริ่มอยู่กับตัวเองได้แล้วเนี่ยเขามากลับมาแคร์กลับมาเราต้องการเราอะมักจะเป็นแบบนี้เสมอเลยนะครับชาวราศีกรกฎหลายท่านเป็นแบบนี้เสมอเลยเพราะฉะนั้นไพ่ใบต่อมาครับ ทำนายเลยดีกว่านะการในเดือนธันวาคมเนี่ยไพ่ขึ้นมาเรื่องของไพ่สิบเหรียญขอตอบว่าทั้งความรักการงานการเงินหรือความสุขของคุณเนี่ยเริ่มกลับมามีความสุขแล้วเริ่มกลับมาโฟกัสสิ่งดีๆในชีวิตเริ่มกลับมาเป็นครอบครัวเริ่มกลับมาอยู่กับลูกเริ่มกลับมาอยู่กับสัตว์เลี้ยงเริ่มกลับมาอยู่กับพ่อแม่เราเพราะฉะนั้นใครก็ตามที่ทิ้งคุณไปหรือไม่ชัดเจนกับคุณหรือเวลาที่คุณรักใครไปแล้วเนี่ยเขาไม่รักคุณเนี่ยแต่พอคุณอยู่ได้แล้วเนี่ยคุณคงจะบอกเขาแล้วว่ามารักทำไมตอนนี้ตอนนี้ที่จะเสียเราไปตอนที่เราอยู่ได้แล้วตอนที่เรามีความสุขตอนที่เราโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมีชีวิตที่ดีแล้วหรือจะไปเริ่มต้นใหม่แล้วเนี่ยเขาจะมารักเราทำไมตอนนี้ใครหลายคนอยากจะบอกเขาแบบนี้เลยนะ เราเหมือนคนที่เหมือนกับอยากจะบอกเขาว่าตอนที่เราทุ่มเทเขาหมดหัวใจตอนที่เรายืนกระต่ายขาเดียวพยายามทุ่มเทพยายามรักเขาพยายามอยู่กับเขาเนี่ยแต่เขากลับทิ้งมันเนี่ยแต่ทำไมต้องมารักตอนนี้ด้วยตอนที่เราจะไปแล้วตอนที่เราเฉยๆแล้วตอนที่เราเหมือนกับคนที่ไปเริ่มต้นใหม่หรือมีความสุขไปโฟกัสเรื่องงานเรื่องเงินมีชีวิตที่ดีแล้วอะมีความสุขอยู่ได้แล้วเนี่ยทำไมถึงต้องมารักทำไมตอนนี้ด้วยคุณคงอยากจะบอกคนรักคุณแบบนี้ถึงแนะนำไงครับว่าระยะเวลาการรอคอยเนี่ยให้ไม่มีกำหนดเวลาด้วยนะ มาดูไพ่ของชาวราศีกรกฎในเดือนธันวาคมแล้วก็การแนะนำดีกว่านะครับไพ่ใบแรกขึ้นมาว่า Two of Wands หรือไพ่สองไม้เท้าทำนายดวงชะตาของชาวราศีกรกฎหลายท่านเลยว่าดวงของคุณในตั้งแต่ธันวาคมปีนี้นะครับมันเป็นปีแห่งการเริ่มต้นใหม่มันปีแห่งการเริ่มต้นมองไปอนาคตมองไปข้างหน้าหรือมองเห็นดวงดาวแห่งความรักเพราะฉะนั้นขอตอบเลยว่าผมแนะนำเลยนะว่าในไพ่ของการทำนายดวงชะตาว่าตั้งแต่เดือนธันวาคมเป็นต้นไปเนี่ยชาวราศีกรกฎท่านดวงความรักของคุณเริ่มมองเห็นอนาคตเริ่มเจอคนทางไกลเริ่มเจอชาวต่างชาติเริ่มเจอคนรักจากทางไกลเริ่มเจอความความรักครั้งใหม่ความหวังครั้งใหม่ดวงดาวครั้งใหม่ที่ส่งแสงมากกว่า ที่มันเหมือนกับโลกใบเดียวกันน่ะคุณอาจจะพบเจอบุพเพสันนิวาสหรือพบเจอคนรักที่เขารอคอยคุณอยู่ นะครับ การมองเห็นความรักในอนาคตการมองเห็นความสุขในอนาคตเจอความรักทางทางไกลเจอความรักจากการเดินทางทางโซเชียลกลุ่มเพื่อนนะครับกลุ่มสังคมหรือการท่องเที่ยวนั่นเองซึ่งคนรักของคุณที่เข้ามาใหม่เนี่ยขอตอบเลยว่าจะเป็นไพ่ขึ้นมาว่าสองถ้วยกับสิบเหรียญแล้วก็สองไม้เท้าอะจะเป็นคนที่อบอุ่นผู้ใหญ่มีความคิดผู้ใหญ่มีความมั่นคงคุยกันรู้เรื่องเหมือนคุยกันแล้วมันมองเห็นอนาคตคุยกันแล้วมันมองเห็นว่าเออมันคือความสุขมันคือความสบายใจอะ มันเริ่มต้นจากความสุขและความสบายใจค่อนข้างจะไปด้วยดีอยู่แล้วความสัมพันธ์ที่เริ่มต้นจากการเป็นเพื่อนความเข้าใจความสุขมักจะเป็นความมั่นคงมักจะเป็นแฟนรักคนรักกันที่คบกันหากันอย่างยาวนานแล้วก็ดีที่สุดแล้วก็มั่นคงมั่นใจปลอดภัยนั่นเองอันนี้ผมขอตอบคุณจะเจอคนแบบนี้นะ ไพ่ใบต่อมานะครับอาจจะเจอคนอายุน้อยกว่าหรือเด็กกว่าหรือเท่ากันก็ได้นะครับแต่ดูจากแนวโน้มมาเนี่ยความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยจะเป็นคนที่อายุห่างกันไม่เท่าไหร่จะเป็นคนที่ใกล้ๆเคียงและไล่เลี่ยกันนะครับไพ่ใบต่อมานะครับเป็นไพ่ขึ้นมาว่าหกไม้เท้าหรือ Six of Wands ทำนายดวงชะตาและก็แนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านว่าความรักของคุณเนี่ยมีคนมากมายที่ต้องการดอกไม้เห็นไหมครับหกไม้เท้าเป็นภาพของผู้หญิงคนหนึ่งเขายื่นดอกไม้ให้กับคนคนหนึ่งอะซึ่งต้องการดอกไม้จากเขาต้องการความรักจากเขาอะเพราะฉะนั้นคุณก็เหมือนกันครับชาวราศีกรกฎหลายท่านมีคนมากมายที่ปลื้มปิติยินดีอยากได้ความรักอยากได้คุณแต่คุณเนี่ยเหมือนกับคนที่อยากไปสนใจคนที่เขาไม่แคร์คุณทำไม นะครับคนรักของคุณเขาอาจจะไปเดินไปหาคนอื่นคนรักของคุณอาจจะเลิกลาคุณไปไม่ว่าจะเรื่องอารมณ์นะครับหรือเรื่องมีคนอื่นหรือการนอกใจผิดศีล แต่คุณเนี่ยเห็นไหมครับมีดอกไม้ในอยู่ในมือมีหัวใจที่ดีอยู่ในมือมีความรักที่ดีอยู่ในมือ คุณสามารถเริ่มต้นความรักสามารถเริ่มต้นสิ่งดีกับตัวเองได้นะเช่นการหันไปรักคนที่เป็นครอบครัวเราพ่อแม่ลูกนะครับไปรักคนรอบข้างที่เขารักเราอยู่คนที่เขารักเราดีกว่านี่คือไพ่แนะนำแค่นั้นเองดวงคุณค่อนข้างจะอย่างที่บอกไปครับธันวาคมดวงเดินหน้า ดวงไปข้างหน้าดวงหลุดพ้นแต่สิ่งเก่าๆมักจะกลับมามักจะหวนคืนมาเสมอตอบแบบนี้แล้วกัน ไพ่ใบต่อมาตำแหน่งที่เก้าไพ่ใบนี้ขึ้นมานะครับขึ้นมาว่า Queen of Swords หรือราชินีถือดาบแนะนำชาวราศีกรกฎท่านหลายๆท่านว่าระวังเรื่องของความใจร้อนความคิดมากเรื่องของอารมณ์หรือความเย็นชาความเฉยชากับความรักคุณอาจจะผ่านความเจ็บปวดมาจนกลายเป็นผู้หญิงที่เย็นชากับความรักไปแล้วอะหรืออาจจะกลายเป็นผู้หญิงที่คนเหมือนกับไม่อยากจะมีรักหัวใจ ไม่อยากแล้วความรักไม่ต้องการแล้วความรักควีนถือดาบเลยแนะนำว่าอย่าพยายามคิดมากอย่าพยายามคิดเกินไปอย่าพยายามใจร้อนหรือใช้คำพูดที่ไม่ดีกับคนที่เขาจะเข้ามาหาเราหรือความรักครั้งหน้าหรือการที่เหมือนกับคนรักเก่ากลับมาเนี่ยนะครับอยากจะให้ลองปรับลองใจเย็นลองดูก่อนนะครับลองหลับตาดูเขาข้างหนึ่งแต่ไม่ให้ไปรักเขาเหมือนเดิมหรือเชื่อใจเขาแต่อยากจะให้ลองคุยลองใจเย็นๆดูก่อนค่อยๆเป็นค่อยๆไปก่อนทั้งความรักครั้งใหม่หรือความรักครั้งเก่านั่นเอง ไพ่ใบสุดท้ายนะครับขึ้นมาว่า Seven of Cups หรือไพ่เจ็ดถ้วย ทำนายบทสรุปความรักของชาวราศีกรกฎหลายท่านว่า คุณจะมีทางเลือกมากมายครับคุณจะมีดวงค่อนข้างจะเด่นเรื่องของการงานการเงินการศึกษาความรักการเงินเห็นไหมครับหัวใจทุกอย่างเพียบพร้อมอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นนายเลยครับว่าความรักของชาวราศีกรกฎไม่ว่าจะเป็นความรักเก่าครั้งใหม่เนี่ยมีโอกาสมากมายรอรอคอยคุณอยู่มีสิ่งดีๆมากมายรอคอยคุณอยู่ตั้งแต่จากนี้ไปเพียงแต่คุณจะเลือกดาบคุณจะเลือกกลับไปทำร้ายตัวเองหรือเจ็บปวดหรือเสียใจ นะครับถ้าเกิดเขากลับมาแก้ไขเรียนรู้กันได้ก็ควรจะให้อภัยหรือคุณจะเลือกความรักครั้งใหม่บ้านการเงินการทองโฟกัสเรื่องเงินเรื่องทองสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ที่ดีกว่าดีกว่าไหมนั่นเอง เพราะฉะนั้นครับ ไพ่ Oracle แนะนำชาวราศีกรกฎหลายท่านว่า growing up นะครับบอกให้คุณเนี่ยพยายามเติบโตขึ้นเราอาจจะเคยเป็นเด็กเราอาจจะเคยทะเลาะกันอาจจะเคยสูญเสียความเจ็บปวดความรักที่ไม่เข้าใจกันหรือว่าคุณอาจจะมีความรักที่รักกันมาตั้งเนิ่นนานน่ะ แต่ไพ่ใบนี้ว่าคุณต้องเริ่มเติบโตใหม่อีกครั้งหนึ่งคุณต้องเริ่มหาประสบการณ์อีกครั้งหนึ่งคุณต้องเริ่มเรียนรู้อีกครั้งหนึ่งเก็บความเป็นทุกข์ความเสียใจความผิดหวังเนี่ยแหละมาเป็นแรงผลักดันให้คุณเติบโตขึ้นให้คุณดีขึ้น นะครับเอาประสบการณ์เลวๆร้ายหรือประสบการณ์ที่มีผ่านผ่านมาเรื่องความรักไม่ว่าจะดีหรือไม่ดีเนี่ยมาทำให้ตัวเองมีความสุขเติบโตขึ้นดีขึ้น ดีกว่าไหมพบเจอความรักมากมายที่ดีขึ้นดีกว่าไหมนะครับก็ขอบคุณชาวราศีกรกฎทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับฝากกดติดตามฝากกด subscribe ด้วยนะครับผม และใครที่ต้องการดูดวงส่วนตัวผมก็แอดไลน์มาได้เลยนะครับรายละเอียดอยู่ข้างล่างคลิปนี้แล้วเช่นกันสำหรับวันนี้สวัสดีครับ